ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 1241 อุปสรรคในงานแต่ง มีแต่ขุนนางหลายคนที่จงรักภักดียังคงเอ่ยเตือน ฝ่าบาทกบฏบุกเข้ามาในเมืองแล้วถ้าไม่ส่งทหารไปขวางไว้ พวกนั้นจะบุกเข้ามาในวังได้นะพะยะค่ะ ฝ่าบาทกองทัพแม่ทัพหลี่แม่ทัพหวังอยู่นอกเมืองให้พวกเขาเข้ามาช่วยไหมพะยะค่ะ ข้าบอกว่าบรรเลงดนตรีต่อพวกเจ้าหนวกหูหรือไง ได้ยินดังนั้นนักดนตรีที่มาใหม่ก็เริ่มบรรเลงดนตรีงานพิธีสมรสก็กลับมารื่นเริงอีกครั้งแต่ใบหน้าของทุกคนกลับไม่มีรอยยิ้มเลย ถ้าไม่ไปขวางไว้รออ๋องเสวียฉินบุกเข้ามาไม่รู้ว่าจะปล่อยพวกเขาหรือเปล่า ฝ่าบาท สงครามสำคัญนะพะยะค่ะ ขอฝ่าบาทให้กระหม่อมออกรบด้วยเถิดพะยะค่ะ ทหารจับเจ้าแก่พวกนี้ลงไปประหารซะ ทหารรีบวิ่งเข้ามาจับตัวพวกขุนนางไว้ไม่ให้โอกาสพวกเขาได้ตอบโต้เลย แม่ทัพเฉินใต้เท้าหลิวพวกเขาต่างก็ใจเสียกันหมด พวกเขานั่งเฉยต่อไปไม่ไหวลุกขึ้นมาด่าทันที บ้าไปแล้ว เจ้ามันบ้าไปแล้วแคว้นปิงจะต้องล่มสลายในมือของเจ้าแน่ ลากพวกมันลงไปประหารก้าวชั่วโคตร แม่ทัพเฉินร้องโอดครวญด้วยน้ำตา ตระกูลเฉินของข้ารับใช้ชาติหลายยุคสมัยรับใช้แคว้นปิงยิ่งชีพ ยอมถวายชีวีในสนามรบลูกชายทั้ง7ของข้ารบตายอยู่ในสนามรบ6คนคนหนึ่งก็ถูกเจ้าทรมานจนตายพ่อข้าท่านปู่ของข้าท่านทวดของข้าก็ตายเพื่อประเทศชาติข้าเสียสละชีพเพื่อแคว้นปิงเกือบตายในสงครามหลายครั้งไม่คิดว่าสุดท้ายจะแลกกับการถูกประหาร9ชั่วโคตร55กบฏก็ดีแล้วกบฏก็ดีแล้วล่ะ อ๋องเสวียฉินรักประชาชนยิ่งลูกแท้ๆถ้าเขาได้เป็นจักรพรรดิไม่มีทางปกครองบ้านเมืองอย่างโหดเหี้ยมและฆ่าผู้คนบริสุทธิ์เหมือนเจ้าแน่นอน ยังนิ่งอยู่ทำไมไม่รีบลากพวกมันลงไปประหารอีก พวกเจ้ายังจะภักดีต่อนางอีกเหรอ นางฆ่าขุนนางผู้ภักดีไปหมดแล้วต่อไปก็เป็นพวกเจ้าแล้วล่ะ จุดจบของข้าอาจจะกลายเป็นจุดจบของเจ้าในวันข้างหน้าก็ได้โอย ตามด้วยเสียงร้องทรมานของแม่ทัพเฉินกับใต้เท้าหลิวพวกขุนนางต่างก็ก้มหน้าลงในใจก็รู้สึกเกลียดชังราชินีอำมหิตขึ้นทุกที พวกแม่ทัพที่ตรงไปตรงมาก็ตอบโต้ขึ้นมาทันที ราชินีไร้ความปราณียิ่งขึ้นตั้งใจจะประหารพวกที่มาประท้วงและร้องขอความเมตตาให้หมด จากนั้นค่อยประหารก้าวชั่วโคตร ในที่สุดเวินเซาหยีก็ทนไม่ไหวเขาพูดขึ้นว่าวันนี้เป็นวันมงคลอย่าฆ่าใครเลย ทำไมฝ่าบาทไม่ขังพวกเขาไว้ในคุกแล้วค่อยทำโทษทีหลัง พิธีสมรสเป็นพิธีที่เป็นสิริมงคล อะไรที่มงคลที่สุดล่ะ ก็ต้องเป็นเลือดนะ455ข้าจะให้เลือดนองทั้งตำหนักเพื่อฉลองงานแต่งของพวกเราไงล่ะ รองแม่ทัพจางด่าอย่างโมโหราชินีอำมหิตเมื่อก่อนข้าคงจะเป็นบ้าแน่ๆกลับยอมถวายชีวิตรับใช้เจ้าถุย เจ้าจะต้องไม่ตายดีแน่ ด่าไปเถอะด่าให้เต็มที่เลย ยิ่งด่าข้าก็ยิ่งดีใจฮ่าฮ่า โรคจิต โรคจิตเกินไปแล้ว เมื่อก่อนถึงแม้ราชินีจะตาลายหูหนวก แต่ก็ไม่ถึงกับโหดเหี้ยมขนาดนี้ และตอนนี้ก็ยากที่จะคาดเดาอารมณ์ของราชินีการกระทำของนางรุนแรงขึ้นมาทุกที ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปขุนนางทั้งราชสำนักต้องถูกนางฆ่าทั้งหมดแน่ ผู้อาวุโสชีของเผ่าเทียนเฟิ่นเห็นแล้วก็กัดฟันกรอด รองหัวหน้าเผ่าท่านวางใจจะให้หัวหน้าเผ่าแต่งงานกับนางจริงเหรอ รองหัวหน้าเผ่าขมวดคิ้วเป็นปมไม่พูดอะไรดูไม่ออกว่ากำลังคิดอะไรอยู่เห็นแต่เขากำหมัดแน่นคิดว่าคงจะไม่พอใจมากๆคนอื่นๆของเผ่าเทียนเฟิ่นต่างก็โมโหกันมาก อยากจะถอนงานแต่งนี้ไป ผู้คนที่ลุกขึ้นตอบโต้ถูกประหารทั้งหมดที่เหลือถึงจะไม่พอใจมากแค่ไหน ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา เพราะอย่างไรก็ไม่มีใครอยากให้ครอบครัวตัวเองถูกประหารไปด้วย ยังมีคนตอบโต้อีกไหมราชินีถามด้วยรอยยิ้ม ทุกคนเงียบกันหมดไม่มีใครกล้าพูดอะไร ราชินีแสยะยิ้มเย็นชา ในเมื่อไม่มีคนตอบโต้แล้วงั้นก็บรรเลงดนตรีซะถ้าข้าไม่พอใจ พวกเจ้าก็ต้องถูกประหารด้วย เสียงดนตรีดังขึ้นผู้จัดพิธีก็ตะโกนว่าพิธีสมรสเริ่มต้นขึ้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวคำนับฟ้าดิน เอือก เสียงร้องดังขึ้นผู้จัดพิธีสำลักเลือดตายทุกคนมองคนร้ายราชินีอย่างไม่อยากจะเชื่อ เห็นแต่เพียงราชินีแสยะยิ้มอย่างเย็นชาไร้ความรู้สึก ข้าคือฟ้าใครกล้าสั่งให้ข้าคำนับฟ้า พิธีสมรสไม่คำนับฟ้าดินแล้วจะคำนับอะไร เจ้ามาดำเนินพิธีต่อ ฝ่าบาท ฝ่าบาทบ่าว บ่าวทำไม่เป็นพะยะค่ะ แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ไร้ประโยชน์จริงๆลากลงไปประหารซะ เวินเซาหยีขมวดคิ้วแล้วพูดว่าฝ่าบาทชอบให้มีเลือดในการฉลองขอโทษด้วยข้าไม่ชอบถ้าฝ่าบาทยังฆ่าคนเพื่อความสุขไม่หยุดงั้นงานแต่งนี้ก็ยกเลิกไปเถอะ ได้ยินว่าการเป็นหัวหน้าเผ่าเทียนเฟิ่นหนึ่งในเงื่อนไขนั้นก็คือแต่งงานกับข้า เจ้าจะยอมเสียตำแหน่งหัวหน้าเผ่านี้ไปเหรอ อำนาจชื่อเสียงก็เป็นแค่ของนอกกายข้ายินดีเสียมันไป เจ้ายอมเสียตำแหน่งหัวหน้าเผ่าเจ้าไม่อยากได้วิญญาณของกู้ชูหนวนแล้วเหรอ เวินเซาหยีใจเย็นตลอดพอได้ยินราชินีพูดถึงกู้ชูหนวนก็อดไม่ได้ตัวสั่น เจ้ารู้เรื่องได้อย่างไรว่าวิญญาณนั้นเป็นของนาง เจ้าอยากรู้เหรอ เวินเซาหยีไม่พูด หัวใจกลับเต้นตึกตักจนแทบกระเด็นออกมา นอกจากพวกเจ้าแล้วทวีปิงหลิงจะรู้ตัวตนของนางได้อย่างไร หรือว่า นางเป็นคนของทวีปิงหลิง ไม่สิ ราชินีขยับเข้าไปใกล้เวินเซาหยีทำเอาเขารู้สึกรังเกียจยิ่งขึ้น เจ้าอยากรู้ข้าไม่บอกเจ้าหรอก ฮ่าฮ่า ราชินีทำอะไรตามอำเภอใจข้าผู้บริสุทธิ์ในพิธีสมรส เวินเส้าหยีสายตาเต็มไปด้วยแรงอาฆาต เห็นพิธีกรไม่กล้าพูดว่าคำนับฟ้าดินให้พวกเขาคำนับกันเองเลยเวินเส้าหยีกลับไม่อยากคำนับ ตั้งแต่สมัยโบราณสินสอดมาก่อนเสมอรองลงมาคืองานแต่งงานใหญ่ของมั่นหมายเขียนไว้ชัดเจนว่ามีวิญญาณหนึ่งดวงและตอนนี้ก็จะเสร็จสิ้นพิธีแล้วฝ่าบาทกลับไม่เอาสินสอดนั่นออกมาสักทีถึงข้าจะไม่สูงสักดั่งฝ่าบาท แต่ก็รู้ว่าไม่ควรทำผิดมารยาทถ้าวันนี้ฝ่าบาทไม่เอาสินสอดที่เหลือออกมา ขออภัยด้วย ข้าไม่สามารถแต่งงานกับท่านได้ ทุกคนตกใจตัวสั่น เวินเส้าหยีใจกล้าเกินไปแล้ว เมื่อกี้ราชินีฆ่าคนไปเยอะขนาดนั้นหรือเขาไม่กลัวบ้างเลยหรือไง กลับกล้าขอสินสอดต่อหน้าราชินีแบบนี้ ราชินีสูงศักดิ์ขอแค่นางไม่ถูกโค่นออกจากตำแหน่ง นางก็ยังเป็นราชินีแห่งแคว้นปิงเวินเส้าหยีกล้าพูดแบบนี้กับราชินีได้อย่างไร ผู้ที่ไม่กลัวราชินีเลยก็คือคนของเผ่าเทียนเฟิน ด้วยความสามารถของเผ่าเทียนเฟินถ้าพวกเขาอยากฆ่าล้างแคว้นปิงก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้พวกเขาจึงไม่ได้กลัวราชินีเลย ถ้าข้าไม่เอาให้ล่ะ ฝ่าบาทเป็นถึงเจ้านายของประเทศ แค่สินสอดเกรงว่าฝ่าบาทจะไม่ใส่ใจและคงไม่ให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงไปทั่วทั้งนครหรือฝ่าบาทจะไม่ให้แล้วจริงๆงั้นข้าก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่ข้าเป็นคนหัวโบราณสินสอดไม่ครบข้าก็ไม่สามารถแต่งงานกับฝ่าบาทได้ เจ้าข่มขู่ข้างั้นเหรอ ข้าเป็นแค่สามัญชนมิบังอาจหรอกพะยะค่ะ สบตากันทั้งสองไม่มีใครยอมใครดวงตาปะตุไปด้วยไฟ มิบังอาจงั้นเหรอข้าว่าเจ้ากล้ามากนะนอกจากเจ้าจะรับใช้ข้าไม่งั้นชาตินี้เจ้าอย่าหวังจะได้วิญญาณดวงนั้นไปเลย ถ้าฝ่าบาทไม่เอาสินสอดออกมางั้นถึงข้าจะตาย ก็ไม่มีทางให้ฝ่าบาทสมหวังแน่นอน ยังไม่ได้แก้แค้นเจ้ากล้าตายงั้นเหรอ ฝ่าบาทคิดว่าข้ากล้าหรือไม่ล่ะ พวกขุนนางแทบไม่กล้าหายใจ พวกเขารู้สึกอึดอัดกันหมดพายุอาจโหมกระหน่ำได้ทุกเมื่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 1242 ถอนมั่น อย่างม่านกังวลใจมาก นางกลัวฝ่าบาทโกรธแล้วจะประหารตระกูลเวิร์น สายตาที่เย็นชาของราชินีประกายไปด้วยความเยือกเย็นงั้นเจ้าก็ไปตายเถอะ เวิร์นเศร้าหยีแสยิ้มเย็นชาข้าตายไป เจ้าก็จะไม่ได้พลังของข้าไปนะ เจ้ารู้เยอะจริงๆเลยนะ ขอบคุณที่ชม ทันใดนั้นราชินีก็หัวเราะเสียงดังหัวเราะจนน้ำตาไหลนางมั่นใจอย่างมาก เจ้าทำให้ข้าตกใจไม่ได้หรอก เจ้าเป็นหัวหน้าเผ่าเทียนเฟิ่นแล้ว ถึงแม้จะคิดหาทางรวบรวมวิญญาณทั้ง7ดวงได้ตามหาอาวุธวิเศษที่เปิดช่องอากาศได้ ก็เพื่อทำลายล้างเผ่าหยกแก้แค้นแทนพ่อและชาวเผ่าเทียนเฟิ่นทุกคนไม่ใช่เหรอ ถ้าเจ้าตายไปทุกอย่างก็จะหมดประโยชน์ทันที พวกขุนนางแคว้นปิงไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่คนของเผ่าเทียนเฟิ่นได้ยินแล้วก็ตกตะลึงมาก ราชินีรู้เยอะขนาดนี้ได้อย่างไร นางเป็นใครกันแน่ แม้แต่เวินเซาหยีที่ใจเย็นมากแล้ว ก็ยังรู้สึกตกตะลึง เย่จิงหานเซียวอยู่เซวีนกับมู่หนวนไม่มีทางพูดอะไรกับนางแน่นอน ฟุกวงเลว่าอิงก็ยิ่งไม่มีทางพูดเรื่องพวกนี้กับนางแน่ นางจะต้องเคยไปทวีปเย่อยู่หรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับทวีปเย่อยู่แน่นอน พวกผู้อาวุโสเผ่าเทียนเฟินทนต่อไปไม่ไหวต่างก็ลุกขึ้นถามราชินีว่ารู้ได้อย่างไร เวินเซาหยีกลับชิงพูดขึ้นก่อน เขายังคงนอบน้อมสง่างามไม่ใจร้อน ในเมื่อฝ่าบาทรู้แล้ว ก็น่าจะรู้ว่าข้าต้องการวิญญาณนั้น พวกเราแต่งงานกันก็เป็นแค่ข้อตกลงท่านให้วิญญาณแก่ข้า พวกเราแต่งงานกันแล้ว ถ้าท่านไม่ให้ข้าถึงท่านจะเป็นราชินีถึงท่านจะเป็นยอดฝีมือระดับ7พวกเราเผ่าเทียนเฟินก็ใช่ว่าจะกลัวท่าน ฮือฮา ทุกคนซุบซิบกัน ราชินีเป็นถึงยอดฝีมือระดับ7เลยเหรอ เป็นไปได้อย่างไรกัน เวินเซาหยีเข้าใจผิดหรือเปล่า วิญญาณ วิญญาณอะไรคนตายแล้ววิญญาณก็ต้องหายไปด้วยไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะเก็บวิญญาณไว้ได้ด้วย อย่างมั่นรู้สึกหมดแรงทำอะไรไม่ได้ นางหวังอยากช่วยเวินเซาหยีแต่นางกลับฟังที่พวกเขาพูดไม่รู้เรื่องเลย แต่งงานกับข้าเป็นหน้าที่ของเจ้าและเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งของเผ่าเทียนเฟินด้วย เจ้าลองถามคนในเผ่าข้าสิ หน้าที่สำคัญหรือชีวิตของข้าสำคัญกว่าเวินเซาหยีชี้ไปยังทุกคนในเผ่าเทียนเฟิน ถึงแม้การแต่งงานกับราชินีจะเป็นคำสั่งสุดท้ายของหัวหน้าเผ่าคนก่อนและเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธได้ แต่หัวหน้าเผ่าเป็นเหมือนบุคคลสำคัญที่สุดในใจของพวกเขา ทุกคนตะโกนขึ้นพร้อมกันเสียงดังทั่วทั้งตำหนักน้อมรับคำสั่งหัวหน้าเผ่า ราชินีแสยะยิ้มดูแล้วสาขาย่อยของเผ่าเทียนเฟินก็ได้แค่นี้สินะ พวกเจ้าคงลืมความชอบธรรมและคำสัญญาของเผ่าใหญ่ไปแล้ว รองหัวหน้าเผ่าลุกขึ้นโค้งคำนับแล้วพูดขึ้นว่าฝ่าบาท ในเมื่อมีวิญญาณนั้นเป็นสินสอดให้ตอนไหนก็เหมือนกัน ท่านเอาสินสอดออกมาตอนนี้แล้วค่อยทำพิธีแต่งงานดีหรือไม่ เจ้าบังคับข้าเหรอ มิบังอาจ วันนี้ข้าจะไม่ให้วิญญาณเด็ดขาดข้าจะแต่งงานเข้าเรือนหอกับเวินเซาหยีก่อนพวกเจ้าจะทำอะไรข้าได้ เวินเซาหยีกวาดตามองทุกคนสุดท้ายก็มองไปยังรองหัวหน้าเผ่า วันนี้ฝ่าบาทผิดคำสัญญาก่อนไม่ใช่ว่าข้าไม่ยอมแต่งงานกับนางข้าเป็นคนรักษาคำสัญญาฝ่าบาทกลับไม่รักษา ขออภัยที่ข้าไม่สามารถแต่งงานกับฝ่าบาทได้ รองหัวหน้าเผ่าขมวดคิ้ว เขาจะไม่รู้ได้อย่างไร หัวหน้าเผ่าทำทุกอย่างก็เพื่อที่จะไม่ต้องแต่งงานกับนาง และตอนนี้ ในตอนที่รองหัวหน้าเผ่าลังเลนั้นราชินีก็ตบไปยังเวินเส้าหยีถ้าไม่ใช่เพราะเวินเส้าหยีไหวพริบเร็วคงจะโดนตบจนตัวกระเด็นแล้ว เวินเส้าหยีหลบไปได้แต่คนด้านหลังของเวินเส้าหยีกลับหลบไม่ทันพวกเขาสำลักเลือดล้มกันเป็นแถมนับแล้วก็10 กว่าคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่1243ประจันหน้า แม้แต่ก้อนหินใหญ่ยังโดนราชินีตบจนบทขยี้ ราชินีครั้งแรกพลาดครั้งที่สองก็ประสานมือเข้าด้วยกันยิงลำแสงไปยังเวินเส้าหยี เวินเส้าหยีเหมือนนกบอยบินไปมาเอ็นตัวหลบไปมาหมุนตัวไปยังรอบๆงานพิธี ใบหน้าของเขาหล่อเหลาการเคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนเทวดากำลังเต้นรำแต่ทุกคนกลับไม่มีอารมณ์เชยชมระบำของเขา เพราะตามด้วยที่ที่เวินเส้าหยีหลบหรือหลุมที่ถูกระเบิดออกหรือทหารขันทีที่โดนระเบิดตายหรือแม้แต่ขุนนาง ทุกคนวุ่นวายกันไปหมด เสียงร้องให้กรีดร้องร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้น รองหัวหน้าเผ่าตบโต๊ะความโกรธพลุ่งพล่านขึ้นมาทั้งตัว พวกขุนนางอาจจะมองไม่ออกว่าในอากาศมีอะไรบ้างแต่พวกเขาเป็นคนฝึกวิทยายุทธ จึงรู้ว่ามันคืออะไร กระแสอากาศเหล่านี้เหมือนใบมีดยักย้ายที่คมที่สุดเมื่อถูกโจมตีไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัส พวกเขายอมแต่งงานด้วยใจจริงราชินีกลับโหดเหี้ยมอำมหิตขนาดนี้ ผู้อาวุโสฉีพูดขึ้นรองหัวหน้าเผ่า พวกเราจะลงมือไหม แม้แต่ผู้อาวุโสหงก็ทนดูต่อไปไม่ได้ตะโกนอย่างโมโหว่ารองหัวหน้าเผ่าครั้งก่อนนางเกือบโดนหัวหน้าเผ่าฆ่าตายครั้งนี้ยังกล้าคิดที่จะฆ่าหัวหน้าเผ่าต่อหน้าผู้คนมากมายและต่อหน้าพวกเราอีก ถ้าได้แต่งงานกันจริงๆต่อไปไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง ข้าว่านายกเลิกงานแต่งงานนี้เถอะ ไอ้หยาพวกเจ้ายังจะพูดอะไรอีก ราชินีเป็นยอดฝีมือระดับ7หัวหน้าเผ่าพวกเรายังอยู่ที่ขั้นสูงสุดระดับ6ถ้าพวกเราไม่ลงมืออีก หัวหน้าเผ่าอาจจะตายได้นะ รองหัวหน้าเผ่าท่านออกคำสั่งมาเถอะ พวกเราจะได้ลงมือ รองหัวหน้าเผ่าเม้มริมฝีปากบางดวงตาคมกริบจ้องมองไปยังข้างบนขอแค่หัวหน้าเผ่าพวกเขามีอันตรายพวกเขาก็พร้อมจะสละชีวิตปกป้องหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่า พวกผู้อาวุโสร้องขึ้นอย่างร้อนรนใจ วิทยายุทธของราชินีกล้าแกร่งมากถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปหัวหน้าเผ่าของพวกเขาต้องเป็นอันตรายแน่ ใจเย็นหน่อยถึงแม้นางจะลงมือโหด แต่ก็ยังเก็บแรงไว้หัวหน้าเผ่าไม่เป็นอันตรายหรอก ยังไม่พูดว่าหัวหน้าเผ่าจะมีอันตรายไหมท่านดูสิ นางไม่สนใจขุนนางและประชาชนของตัวเองด้วยซ้ำคนแบบนี้ เงียบปาก เขาจะไม่รู้ได้อย่างไร แต่คำสั่งของบรรพบุรุษจะขัดก็ไม่ได้ นอกจากแต่งงานพวกเขาเผ่าเทียนเฟินจะเข้าไปยุ่งเรื่องของแคว้นปิงไม่ได้จะตอบโต้แคว้นปิงไม่ได้และจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตำแหน่งผู้ปกครองแคว้นปิงไม่ได้ด้วย ถ้ายุ่งเรื่องการปกครองของแคว้นปิงได้พวกเขาคงวางแผนโค่นล้มราชินีไปนานแล้ว ตึก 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 ใต้เท้ามู่หยงท่านตื่นสิ ฝ่าบาทหยุดเถอะพะยะขยะสู้กันอีกเลย ผู้คนล้มลงเยอะมากขึ้นบางคนก็โดนทุบเป็นชิ้นบางคนก็ตายโดยไม่เหลือศพเป็นชิ้นเป็นอันด้วยซ้ำ พวกขุนนางโกรธมากขึ้น ราชินีไม่สนใจความเป็นความตายของพวกเขาทำตามอำเภอใจคนแบบนี้พวกเขาจะภักดีไปทำไม วินาทีนี้ทุกคนต่างก็หวังให้อ๋องเสวียฉินบุกเข้ามาเร็วๆ ถ้าไม่ใช่เพราะหยางโม่ดึงหยางม่านไว้ได้ทันเกรงว่าหยางม่านคงจะตายในมือราชินีไปแล้ว หยางโม่พูดขึ้นอย่างร้อนใจที่นี่อันตรายเกินไปเจ้ารีบออกไปเร็วเข้า ไม่ข้าไม่ไปเสด็จพี่ คำพูดของเสด็จพี่ฝ่าบาทยังพอฟังบ้างเสด็จพี่ช่วยไปขอร้องให้เวินเส้าหยีหน่อยได้ไหมขอให้ฝ่าบาทหยุดโจมตีเถอะ เจ้าล้อเล่นอยู่หรือไงฝ่าบาทจะฟังคำข้าได้อย่างไรไปกันเถอะรีบออกจากที่นี่เร็วเข้า ตึก ข้ารับใช้ในวังหลายคนที่อยู่ด้านหลังของเวินเส้าหยีก็ล้มตายกันหมด เห็นศพที่เริ่มกองเป็นภูเขาเวินเส้าหยีก็เขย่งปลายเท้าและกระโดดเพียงไม่กี่ก้าวก็ไปถึงข้างตัวนักดีดพิณแล้วจากนั้นก็หยิบพิณขึ้นมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่1244ข้าไม่ตายเจ้าคงจะผิดหวังมากสินะ ตึงตึงตึง เมื่อเห็นกระแสอากาศกำลังพุ่งไปยังพวกขุนนางและทหารเสียงดีดพิณจูนจูก็ดังขึ้นและพลังอันทรงพลังก็ปะทะเข้ากับกระแสอากาศของราชินีทำให้เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น ทันใดนั้นแท่นทำพิธีก็ระเบิดออกเป็นหลุมขนาดใหญ่ พวกขุนนางที่รอดชีวิตต่างก็ตกใจจนเหงื่อแตก ถ้าโดนตัวพวกเขาขึ้นมาพวกเขาคงได้กลายเป็นศพแน่ ตึงตึงตึง โครมโครมโครม ตามด้วยเสียงพิณที่ดังขึ้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นไม่หยุดเช่นกัน แท่นพิธีอันกว้างใหญ่เต็มไปด้วยหลุมรวมไปถึงเศษหินกำแพงที่พังทลาย ราชินีแสยะยิ้มเย็นชาเหมือนจะมีความสุขกับการสูญเสียในครั้งนี้ ไม่เจอกันหลายเดือนไม่คิดว่าวิทยายุทธเจ้าจะพัฒนาขึ้นมากเลยนะ พวกเขาเป็นขุนนางของเจ้า เจ้ากลับฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดแล้วใครจะมาแบ่งเบาภาระแก้ไขปัญหาให้เจ้า ก็แค่พวกมดตัวเล็กๆข้าก็ฆ่าไปเถอะข้ามีเจ้าช่วยแบ่งเบาภาระคนเดียวก็พอแล้ว ถ้าข้าเป็นขุนนางของเจ้าข้าคงจะเสียใจมาก พวกขุนนางที่ภักดีหลับอยู่ข้างๆต่างก็แอบถอนหายใจรู้สึกสลดใจ ซีด พลังของกระแสอากาศรุนแรงมากขึ้นและโจมตีเวินเส้าหยีอย่างรวดเร็ว ถึงแม้เวินเส้าหยีจะมีวิทยายุทธที่ยอดเยี่ยมและยังมีพิณอยู่ในมือถูกกระแสอากาศทำร้ายเข้า ราชินีแหงนหน้าหัวเราะเสียงดังดวงตาเย็นยะเยือกและหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์ทันใดนั้นก็ชี้ไปยังขุนนางทุกคน เวินเซาหยีนี่เป็นแค่เริ่มต้นถ้าเจ้าไม่ยอมฆ่าไม่เพียงแต่จะทำลายเผ่าเทียนเฟินและยังจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดไม่เหลือสักคน โครม พวกอสูรพังประตูวังเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พวกทหารเห็นแล้วก็ยกอาวุธขึ้นตอบโต้แต่ทว่าอสูรดูร้ายมากที่นี่ก็โดนราชินีทำลายจนไม่เหลืออะไรแล้วคนตายก็ตายกันไป คนบาดเจ็บก็บาดเจ็บกันจนลุกไม่ขึ้น จึงทำให้ทหารไม่มีแรงที่จะต่อสู้กับพวกอสูรได้ มือธนูที่ซ่อนอยู่บนหลังคาก็ตายและบาดเจ็บกันเกือบครึ่งเพราะการต่อสู้ของราชินีและเวินเซาหยี มือธนูที่เหลือก็ทำอะไรพวกอสูรร้ายไม่ได้เลย เหล่าอสูรร้ายจับกลุ่มกันเดินเข้ามาและไม่มีใครสามารถหยุดพวกมันได้ตลอดทาง อสูรทุกตัวกัดทหารตายได้หนึ่งคน ผู้นำกองทัพเป็นเด็กสาวหน้าตาสละสลวยบุคลิกมีความเก่งกาจและกล้าหาญ นางขี่กระทิงไฟก้าวเขามา ขณะที่นางกำลังนำกองทัพอสูรบุกเข้าโจมตีเสียงที่คมชัดราวกับระฆังเงินก็ดังก้องไปทั่วลานพิธี นางโง่ข้าหมดแล้วใครจะมาช่วยเจ้าล่ะ เจ้า ราชินีไม่ตกใจเท่าไหร่ แต่ไม่คิดว่านางจะมาเร็วขนาดนี้ เวินเซาหยีกระตุกยิ้มมุมปากมองดูรอยยิ้มที่มั่นใจและจองหองของกู้ชูหนวนรู้สึกเหมือนท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นมาอีกครั้ง นางยังไม่ตายจริงๆด้วย เขารู้ว่านางไม่มีทางตายอยู่ในวังใต้ดินหรอก นึกถึงตอนที่นางหลอกเขาเข้าวังเพื่อจุดประสงค์อื่นจากนั้นก็หนีไปคนเดียวรอยยิ้มของเวินเซาหยีก็ค่อยๆหายไปแต่แววตาที่อบอุ่นของเขาก็สะท้อนไปด้วยรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์ของกู้ชูหนวน ใช่ข้ายังไม่ตาย เจ้าคงผิดหวังแย่เลยนะ นักฝึกสัตว์ราชินีตะโกนเสียงดังแต่ทว่านักฝึกสัตว์กลับเหลือแค่ไม่กี่คน บวกกับที่ฝูกวงเลวออิงปรากฏตัวยกดาบขึ้นฆ่านักฝึกสัตว์ที่ยังไม่ทันตั้งตัว ผู้คนไม่น้อยตกตะลึงกันหมด พ่อหนุ่มสองคนนี้ดูอายุไม่มากทำไมถึงมีวิทยายุทธที่กล้าแกร่งเช่นนี้ พวกเขายังไม่ทันได้ตั้งตัวนักฝึกสัตว์เกินครึ่งก็ตายอยู่ในมือพวกเขาแล้ว พวกอสูรแยกย้ายกันอย่างเป็นระเบียบล้อมลานพิธีนี้ไว้แน่นหนารวมไปถึงยืนอยู่บนที่สูงเพื่อควบคุมสถานการณ์ กู้ชูหนวนกวาดตามองลานพิธีที่วุ่นวายแล้วพูดขึ้นอย่างเย้ยหยัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่1245ถลกหนังเซียวอยู่เซวีน จะบอกว่าเจ้าโง่ก็น้อยไป ฆ่าพวกตัวเองทั้งหมด เจ้ากำลังรอพวกเราบุกเข้ามาเหรอ อ้อไม่สิ เจ้าน่าจะอยากต้อนรับพวกเรามากกว่าแต่เขินที่จะพูด ดังนั้นก็เลยฆ่าพวกของตัวเองทั้งหมด เกี่ยวกับราชินีกู้ชูหนวนบอกได้แค่นางโรคจิตมาก ราชินีตัวปลอมนี่ทั้งที่วางกับดักไว้เตรียมฆ่านางกับอ๋องเสวียฉิน แต่นางกลับบ้าคลั่งฆ่าลูกน้องของตัวเองทั้งหมดโจมตีโดยไม่คำนึงถึงคนรอบข้างทำตามอำเภอใจขั้นสุด ยังฆ่าขุนนางผู้ภักดีทุกคนอีก นางบังคับให้พวกเขากบฏเอง ไม่รู้จริงๆว่านางกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ แต่เป็นแบบนี้ก็ดีจะได้ไม่ต้องต่อสู้เยอะ ราชินีก็ถึงเห็นว่าคนที่นางซ่อนไว้เพื่อดักโจมตีไม่รู้ว่าตายในกระแสอากาศของนางไปเมื่อไหร่ ราชินีโกรธมาก นางเดินเข้าไปข้ารอเจ้ามานานมากเลยนะมู่หนวน เซียวอยู่เซวินอยู่ไหน ถึงแม้นางจะเป็นยอดฝีมือระดับ7กู้ชูหนวนก็ไม่มีความเกรงกลัวเลยพร้อมที่จะสู้กับนางทุกเมื่อ ตายแล้ว กู้ชูหนวนมองด้วยสายตาที่เย็นชาจ้องราชินีไม่ละสายตารอนางพูดต่อ ราชินีเอาพัดเซวีนกู่ออกมาบนพัดมีเลือดที่แห้งแล้วติดอยู่ กู้ชูหนวนกับเวินเซาหยียังจำมันได้นั่นเป็นพัดประจำกายของเซียวอยู่เซวีนและเป็นพัดที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลเขาพกติดตัวไว้ตลอด รสชาติของเขาดีจริงๆข้าได้ลิ้มลองชายหนุ่มมากมายยังไม่เคยได้กินของอร่อยเท่าเขามาก่อน รวมไปถึงเลวออิง เลวออิงเกลียดราชินีอยู่แล้ว ตอนนี้พอได้ยินนางพูดถึงเขามือที่กำดาบก็กำแน่นขึ้น สายตาที่เย็นชาก็ประกายไปด้วยแรงอาฆาต เขาพยายามอดทนไม่ให้ตัวเองพุ่งเข้าไป ฟุกวงเดินไปหาเขาแล้วพูดเสียงเบาว่าไม่ต้องสนใจนางหรอก นางตั้งใจยั่วโมโหเจ้ายายราชินีโหดนี่ พวกเราจะต้องฆ่านางได้แน่นอน มือที่กำดาบแน่นของเลวออิงก็ถึงคลายลงเล็กน้อยแต่ความเย็นยะเยือกบนตัวกลับไม่ลดลงเลยมองเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความเกลียดชังของเขา ราชินีคิดว่ากู้ชูหนวนจะโกรธและอาละวาด แต่กู้ชูหนวนยังคงขี่อยู่บนตัวของกระทิงไฟก้าวเขาก็ดอกด้วยท่าทีขี้เกียจเหมือนจะไม่รู้สึกสะทกสะท้านกับคำท้าทายของนาง รอยยิ้มเย็นชาของราชินีก็หายไปช้าๆเจ้าไม่เชื่อเหรอ แค่พัดอันเดียวจะบ่งบอกอะไรได้เลือดที่แห้งไปแล้วเหรอ เลือดของทุกคนก็เหมือนกันหมด แล้วอันนี้ล่ะ ราชินีเอาหนังแผ่นหนึ่งออกมาเป็นหนังของคนแล้วโยนไปให้กู้ชูหนวน กู้ชูหนวนแทบหยุดหายใจ นางจับหนังคนที่ไม่มีไออุ่นไว้แน่น หนังคนแผ่นนี้เหมือนของเซียวอยู่เซวีนมาก กู้ชูหนวนยังคงคาดหวังว่าหนังคนแผ่นนี้จะไม่ใช่ของเซียวอยู่เซวีน แต่นางมองซ้ายมองขวา ความหวังในใจก็เริ่มหายไปช้าๆสองมือของนางสั่นเทาอย่างรุนแรง ไม่ใช่การแต่ง และไม่ใช่การปลอมแปลง แต่เป็นหนังคนจริงๆนี่เป็นใบหน้าที่ขูดมาจากตัวของเซียวอยู่เซวีนสดๆกู้ชูหนวนพยายามข่มอารมณ์โกรธเอาไว้แล้วพูดว่าเซียวอยู่เซวีนล่ะ เจ้าทำอะไรเขา ยังจะทำอะไรได้ล่ะ ก็ต้องโปรดปรานเขาเหมือนที่โปรดปรานเลเวอิงแต่เขาปากร้ายเกินไปข้าไม่ชอบ ดังนั้นข้าก็เลยดูดพลังของเขาไปทั้งหมดดูดเลือดของเขาจนแห้งเหือดและยังถลกหนังใบหน้าของเขาลงมา ตอนแรกข้าก็ไม่อยากถลกหนังเขาหรอกแต่เขาหล่อเกินจนข้ารู้สึกเสียดายหน้า เจ็บใจมากสินะฮ่าฮ่าเจ้ายิ่งเจ็บใจข้าก็ยิ่งชอบเซียวอยู่เซวีนเป็นแค่คนแรกต่อไปคนที่เจ้ารักรวมไปถึงสัตว์ข้าก็จะฆ่ามันทั้งหมด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ